หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่7มนุษย์หิมพานต์ตอนสัญชาติพรานไพร นั่งอยู่ข้างกองไฟคืนนั้นหลังจากเครื่องดื่มและอาหารผ่านไปแล้วเป็นเวลานานเราก็ยังไม่สามารถหาเหตุผลในการหายไปของร่องรอยมนุษย์หิมพานต์คู่นั้นได้พร้อมด้วยสายตาสามคู่ที่ไม่เคยผิดรอยสัตว์แม้เล็กที่สุด และเดินเบาที่สุดในภูมิประเทศที่แห้งแล้งที่สุดอย่างเราเป็นการสุดวิสัยที่ข้าพเจ้าจะเชื่อได้ว่ารอยเท้าที่ใหญ่อย่างมันและในทำเลที่เป็นดินอ่อนเช่นนั้นมันจะรอดจากความสังเกตของเราไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วเหมือนจู่ๆก็ละลายหายไปในอากาศหรือดำดินหนีไม่ทิ้งวี่แววหรือร่องรอยไว้ภายหลังจนนิดเดียว และข้าพเจ้าก็เล่าให้ร้อยเอกเรืองฟังตามนั้นเขาจิบกาแฟจากถ้วยอลูมิเนียม นิ่งคิดอยู่นาน ครั้นแล้วก็วางลงและหยิบบุหรี่จุดสูบพลางก็ถอนใจเฮ้ยคุณสังเกตบ้างหรือเปล่าคุณศักดิ์เขาเอ่ยขึ้นช้าๆอย่างครุ่นคิดในภูมิประเทศที่มันผ่านไปว่าเป็นอย่างไรโปร่งหรือทึบสว่างหรือมืด ข้าพเจ้ามองหน้าเขาอย่างประหลาดใจมันเกี่ยวอะไรกับการหายไปของมนุษย์คู่นั้น อ๋อมันเกี่ยวมากทีเดียวร้อยเอกเรืองยืนยันอย่างจริงจัง เพราะมันจะบอกต่อไปว่ามนุษย์ใหญ่หรือมนุษย์ยักษ์คู่นี้ อยู่ในจำพวกเดียวกันกับมนุษย์หิมพานต์ที่ด็อกเตอร์รินเดอร์มาน เชื่อว่าร่อนเร่พเนจรมาจากเทือกเขาหิมาลัยจริงหรือ ถ้าเป็นมนุษย์พวกนั้นมนุษย์หิมพานต์อย่างลินเดอร์มานว่า มันจะไม่ออกหากินในเวลากลางวันซึ่งมีแสงสว่างและภูมิประเทศที่มันเดินทาง จะเลือกแต่ที่มืดและทึบนอกจากจำเป็นจริงๆ จึงจะออกที่โล่งสักครั้ง อย่างที่โบลิยองเล่าไว้ในการสำรวจยอดเขาเอเวอเรสต์ของเขา ซองปาได้ฟังก็เงยหน้าขึ้นจากกองไฟ จ้องดูร้อยเอกเรืองเขม็ง นายคนนี้พูดมีปัญญาแกพึมพำ ในตาที่เป็นประกายทั้งคู่หันมามองข้าพเจ้าเราพลาดไปจริงๆแหละนาย และ อะไรทำให้ซองปาลืมคิดถึงข้อนั้น เมื่อซองปาเจอ มันหักคอช้าง ถึงจะเป็นกลางวันแต่ก็มืดเต็มทีรอยตีนที่ซองปาพาไปดูก็อยู่ในป่าทึบ ถึงกระทิงที่มันฆ่ากินก็ทำในเวลากลางคืนคราวนี้ซองปานึกได้ช่วยข้าคิดหน่อยตะเกิ้ลว่าออกจากที่แคมป์นายเจอมันคืนก่อนแล้วเราตามไปทางไหนไปทางที่เป็นป่าใหญ่ทึบและแสงแดดส่องไม่ค่อยถึงตะเกิ้ลตอบเหมือนอ่านบทจากความทรงจำของแกซองปาพยักหน้าจริงทีเดียวนายความจำของตะเกิ้ลแม่นยำใช้ได้เกือบเหมือนซองปาทุกป่าที่ทางด่านซึ่งมันเดินผ่านไปล้วนแต่เข้าดงใหญ่แสงสว่างน้อยออกที่โล่งที่ไรรอยตีนหายไปทีนั้นต้องหากันใหม่งั้นก็มนุษย์หิมพานต์แน่อย่างลินเดอร์มานว่าร้อยเอกเรืองเน้นก็มนุษย์หิมพานต์สินาย ใครว่าไม่แน่เท่าซองปานายพรานใหญ่ชาวลัวในตาเป็นประกายขึ้นมาอีกเราพลาดตรงรอยสุดท้ายเที่ยวค้นกันแต่ในที่โล่งแล้วก็สงสัยว่าพื้นที่ออกเปียกชุ่มอย่างนั้นหายไปได้เราไม่ได้ย้อนกลับเข้าไปที่ชายป่าอีกครั้งหนึ่งนี่แหละถึงได้คลาดกันไปแต่แกตะเกิ้ลและฉันตามออกไปทั้งสี่ทิศรอบรอยสุดท้ายของแอ่งน้ำ ข้าพเจ้าขาน ถ้ามันไม่เหาะไปได้อย่างตะเกิ้ลบอกอย่างน้อยควรจะทิ้งร่องรอยไว้บ้างว่าไปทางไหนซองปายกมือขึ้นลูบเครางามของแกอยู่ไปมาแล้วก็เงยหน้าขึ้นหัวเราะกับร้อยเอกเรือง <laughs> นายพูดมีปัญญาดีบอกทีสินายปืนใหญ่ว่ามนุษย์ยักษ์ของซองปาหายไปทางไหนแกหมายความว่ามนุษย์หิมพานต์คู่นั้นซ้ำรอยของมันถอยหลังกลับเข้าไปในป่าใหญ่อีกงั้นเหรอซองปาร้อยเอกเรืองตั้งกระทูพรานใหญ่แห่งเมืองทุนพยักหน้าพลางก็สั่นศีรษะอย่างเศร้าๆแน่ทีเดียวนายอะไรทำให้ซองปา ถูกมันหลอกได้ง่ายๆอย่างนั้น ซองปาซึ่งเป็นพรานใหญ่อยู่ในป่านี้มาแต่หัวเท่ากำปั้นข้าพเจ้ามองดูหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีอย่างอัศจรรย์ใจ เป็นไปได้อย่างนั้นเทียวหรือซองปา ชายชราชาวลัวถอนใจ มันเป็นไปแล้วสินาย แกหมายความว่ามันมีความเฉลียวฉลาดพอถึงกับทำรอยให้เราหลงผิด ทำไมจะไม่ได้นายในเมื่อมันเป็นคนและมีความคิดอย่าลืมว่าแต่เสือหรือกระทิงที่เป็นสัตว์ป่าเวลามันลำบากและเราออกตามยังทำให้เราหลงรอยได้ทำเดินไปข้างหน้าแต่แล้วก็ย้อนมาซุ่มอยู่ข้างขวาทำเดินไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาซุ่มคอยอยู่ข้างหลังนี่เป็นมนุษย์แท้ๆจะอยู่แต่ในป่ามาตลอดชีวิตจนนิสัยคล้ายสัตว์ไปหรือกินอยู่อย่างสัตว์ไม่เหมือนกับเรามันก็ยังเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงคิดได้ไม่ ว่าสัตว์หรือคนลงมีความคิดละก็เสร็จทั้งนั้นและนายพูดใหม่ซองปาข้าพเจ้าจ้องตาแกด้วยความสนใจความหวังใหม่ๆตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการคาดคะเนผุดขึ้นมาอีก พูดอีกทีฉันยังไม่เข้าใจ ซองปาอยู่ป่ารู้จักสัตว์ทุกชนิดและอ่านความคิดมันได้ นายอยู่เมือง นายเข้าใจคน เพราะอ่านความคิดเขาได้เหมือนกัน แต่นี่มนุษย์หิมพานต์มันอยู่แต่ในป่าในดง จะเหมือนกับคนเมืองอย่างไร ลงเป็นมนุษย์ละก็จะอยู่ที่ไหนคิดเหมือนกันปรารถนาเหมือนกันทั้งนั้นแหละนาย พรานใหญ่เมืองทุนเน้นอย่างหนักแน่น อย่างมนุษย์ทั่วไปที่นายเรียกว่ายักษ์หรือมนุษย์หิมพานต์คู่นี้จะตายเพราะความคิดและความปรารถนาของมัน ฉันยังไม่เข้าใจอยู่นั่นเองซองปาข้าพเจ้าสั่นศีรษะงั้นนายฟังใหม่ ชายชราชาวลัว พูดต่อไป แต่ก่อนมาซองปาคิดแต่ว่ามนุษย์หิมพานต์คู่นี้มีแต่ความดุดันเห็นอะไรจับฆ่าและกินเรื่อยไปไม่มีหัวใจไม่มีความคิดไม่มีความกลัวซองปาเคย คิดแต่ว่ามันเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายตกใจอะไรหรือถูกใครรบกวนมากเข้าก็เตลิดหนีเปิดไปบางทีไม่ย้อนกลับมาทางเก่าอีกเลยเดี๋ยวนี้ซองปาได้คิดใหม่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันตกใจที่นายถ่ายรูปมันด้วยแสงฟ้าแลบแต่ก็ไม่เป็นอันตรายมันกลับมาที่เก่าใหม่ด้วยความสนใจอยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันเอาเขากระทิงไปกินอีกไม่ใช่เพราะหิวอย่างสุดวิสัยแต่เพราะรู้ด้วยความคิดหรือเหตุผลก็ตามว่ามันจะไม่เป็นอันตรายเมื่อเห็นเราตามไปถ้ามันคิดจะหนีจริงๆที่ไหนเราจะตามทันแต่มันก็อุตส่าห์ชะลอฝีเท้า จนเราได้ถึงแอ่งน้ำนั้นแล้วมันก็สำรอยถอยกลับเข้าไปในป่าใหม่บอกได้ไหมนายว่าเพื่ออะไรกันข้าพเจ้าสั่นศีรษะพลางก็หันไปหาร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลซึ่งตกที่นั่งเดียวกัน ไม่ใช่เพราะมันคิดจะหนีเราหรือล่อเข้าไปทำร้ายแต่อาจเพราะสนใจอยากจะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปซองปาอธิบายด้วยเสียงตื่นเต้นมันคงจะเห็น พวกเราสามคนออกค้นหารอยของมันรอบๆแอ่งน้ำนั้นอยู่จากที่ซุ่มแห่งหนึ่งแห่งใด ถ้ามันหัวเราะได้มันก็คงหัวเราะเพราะความขบขันแต่มันไม่รู้ว่าความสนใจต่อเรานั่นแหละจะทำให้มันรอดไปไหนไม่ได้แกแหงนหน้าขึ้นหัวเราะอย่างมีชัยชนะ <laughs> ต่อไปนี้เราไม่ต้องเสียเวลาในการติดตามมันอีกแล้วนายซองปาจะให้มนุษย์หิมพานต์คู่นั้นมาหาเราเองแล้วแต่นายจะทำอะไรกับมันต่อไป แกลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน ร่างอันสูงใหญ่ทาบอยู่กับเงามืดของป่านอกบริเวณแคมป์ออกไป ชั่วขณะหนึ่งแกก็เงี่ยหูฟังเหมือนแว่วเสียงอะไรแต่แล้วก็ถอนใจ ไม่มีช้างไม่มีเสียงเสือไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลงได้ยินแต่เสียงน้ำไหล ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะรู้ว่ายักษ์คู่นั้นเข้ามาอยู่ในป่าของมันและระหว่างมันแต่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนายหลับให้สบายซองปากับอีอ้วจะเป็นยามให้เองพูดแล้วแกก็หันกลับเดินดุมๆหายลับไปในความมืดพร้อมด้วยปืนคู่มือและย่ามที่สะพายอยู่บนไหล่ ชั่วครู่หนึ่งเต็มๆเราก็ได้แต่มองดูตากันไม่สามารถจะคิดหรืออธิบายอะไรได้ในที่สุดร้อยเอกเรืองจึงเอ่ยขึ้นก่อน คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้อย่างแกว่าหรือคุณศักดิ์ เรื่องที่แกจะเรียกมนุษย์หิมพานต์คู่นั้นเข้ามาหาอย่างพระสังเรียกปลาหรืออะไร เรื่องนั้น และความสนใจของมนุษย์หิมพานต์ที่มีต่อพวกเรา ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็หัวเราะเบาๆ <laughs> ความเข้าใจของซองปาอาจจะน่าฟังและมีเหตุผลสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าในดงอย่างแกแต่ผมก็ยังสงสัยว่าปฏิกิริยาที่มนุษย์คู่นั้น มีต่อการกระทำของเราและเป็นไปโดยสัญชาตญาณหรือเหตุบังเอิญมากกว่าความสนใจอย่างจริงจัง แต่มีหนทางอย่างซองปาว่าไหม ที่ต่อไปนี้มันจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราแทนที่จะต้องติดตามกันอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นต่อไปข้าพเจ้าถอนใจเฮ้ยผมปรารถนาเหลือเกินที่จะให้มันเป็นไปได้อย่างนั้นแต่นั่นแหละซองปาอาจจะถูกและเราอาจจะผิดแล้วแต่เหตุการณ์ในวันสองวันข้างหน้าผมคิดว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกันที่เราจะได้พักผ่อนอยู่ที่นี่ชั่วคราวเพื่อรอเหตุการณ์นั้นหรือคิดการต่อไปตลอดเวลาตะเกิ้ลไม่เอ่ยว่าอะไรเลยนอกจากสูบยาใบตองในตาจ้องอยู่แต่ในกองไฟข้างหน้า ถัดแกออกไปกองมูและกระเหรี่ยงชราหัวหน้าบ้านก้มหน้าก้มตาอยู่กับบ้องกัญชา ซึ่งบรรจุยาพลูแทนเลยลงไปที่หน้าท่าพวกลูกหาบซึ่งทำหน้าที่ลูกแพขึ้นมาก่อไฟย่างเนื้อกวางที่เย็นวันนั้นร้อยเอกเรืองยิงไว้สำหรับเป็นอาหารประจำแคมป์ท่ามกลางราตรีข้างแรมแก่ทุกหนทุกแห่งมีแต่ความมืดและความเงียบปราศจากเสียงสัตว์เสียงนกและเสียงแมลงอะไรจนข้าพเจ้าเองก็แปลกใจ เป็นไปได้หรือว่าสัตว์และแมลงเหล่านั้นได้สำนึกถึงสิ่งที่มันหวาดกลัวเข้ามาอยู่ใกล้หรือระหว่างพวกมันเป็นไปได้หรือว่ายักษ์หรือมนุษย์หิมพานต์คู่นั้นจะเข้ามาแอบแฝงอยู่ในที่หนึ่งที่ใดในความมืดของบริเวณป่าใกล้เคียงอย่างที่ซองปาสงสัยชั่วระยะหนึ่งอุปทานหรืออะไรก็ตามทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนได้กลิ่นจันกระเพาะหรือว่ากลิ่นหอมของดอกคัดเขาล่องลอยมาในอากาศชั่วขณะหนึ่งประสาทของข้าพเจ้า เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเหงื่อก็ซึมออกมาชุ่มหน้าผากทั้งๆที่อากาศคืนนั้นเย็นยะเยือกครั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อันตรธานไปเมื่อคิดขึ้นมาได้ว่า หวาดระแวงไปเองเมื่อใกล้สว่างน้ำค้างที่ลงหนักทำให้ข้าพเจ้าตื่นลุกขึ้นมาก่อไฟที่มอดดับไปต้มน้ำชงกาแฟกินขณะนั้นเองกลิ่นจันกระเพาะหรือคัดเขาก็ลอยมาอีกตามกระแสลมที่พัดจากเชิงเขาลงมาสู่แม่น้ำเพียงแต่คราวนี้ มันอ้อยอิงอยู่นานจนกระทั่งแน่ใจว่ามิใช่เกิดจากอุปาทานข้าพเจ้าเอื้อมมือไปสะกิดตะเกิลที่นอนอยู่ข้างกองไฟขึ้นโดยเร็วพลางก็กระซิบว่า ได้กลิ่นนั้นอย่างที่ฉันได้หรือเปล่าตาเกิล กะเหรี่ยงชรา หันหน้าไปทางทิศที่ลมผ่านมาแกเชิดจมูกอยู่ในอากาศสักครู่แล้วก็หันกลับมาหาข้าพเจ้ากระซิบบอกด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นว่า มันละนายแต่ทำไมกลิ่นอีอ้วด้วยไม่ใช่มาทางนี้แต่กำลังห่างออกไปสงสัยเหลือเกินว่าซองปาอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าเอื้อมมือไปจับดุ้นฟืนที่กำลังลุกโชน จะพลากไฟออกจากกันแต่ตาเกิ้ลโบกมือห้ามไว้ ไม่จำเป็นนาย แกกระซิบอีกพลางก็ล้มตัวพังภาพลงตะแคงฟังกับพื้นดินมันกำลังเดินห่างออกไปทุกที ทางเนินเขาที่เราข้ามมาเมื่อวาน ตาเกิ้ลได้ยินเสียงมันลากอะไรไปกับพื้นดินด้วย เสียงกิ่งไม้สั่น เสียงมันหยุดพักมันกำลังเดินต่อไปใหม่เบาลงทุกทีแล้วนายเบาลงเบาลงเท่านั้นเองตาเกิ้ลไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกแกเงยหน้าขึ้นดูข้าพเจ้าแล้วก็ลุกขึ้นนั่งอย่างเก่าในตาบอกความกระวนกระวายใจขณะนั้นเองกลิ่นหอมที่เราได้รับก็อันตรธานไปด้วยมันเข้ามาทำไมตาเกิ้ลพึมพำด้วยเสียงซึ่งยังเต็มไปด้วยความกังวลของแกตามมาทำไมที่นี่ซองปากับอีอ้วมัวไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าไม่สามารถจะให้คำตอบแกได้และก็ไม่จำเป็นเพราะตาเกิ้ลพูดขาดคำยังไม่ทันไร เสียงกิ่งไม้แห้งหักก็ดังขึ้นข้างหลังเราสองคนหันไปทางนั้นในท่าเตรียมพร้อมก็พบร่างอันสูงใหญ่ของซองปาก้าวทะเลิกทะลักออกมาจากเงามืดเร็วเข้าตาเกิ้ลแกกระซิบบอกด้วยเสียงกระหืดกระหอบพานายตามซองปามาทางนี้มาดูอะไรนี่ถ้าเป็นยักษ์หรือมนุษย์หิมพานต์คู่นั้นล่ะก็ข้ารู้แล้วล่ะซองปาตาเกิ้ลตอบ มันเป็นยักษ์คู่นั้นซองปากระซิบด้วยเสียงที่สั่นไปด้วยความตื่นเต้นเหงื่อเม็ดโป้งๆเกาะอยู่ที่เหนือคิ้วอันดกและจมูกอันใหญ่ แต่แกกับนายยังไม่รู้อะไรจนกว่าจะได้เห็นอย่างที่ข้าเห็น เสียงโต้ตอบระหว่างชายทั้งสองปลุกกองมูและร้อยเอกเรืองให้ตื่นขึ้นมา สมทบกับเราในพริบตาต่อมา แกเห็นอะไรซองปา ร้อยเอกเรืองถามด้วยความประหลาดใจ ตามมาดูด้วยตาของนายดีกว่า จะให้ซองปาอธิบายให้เสียเวลาพรานใหญ่ชาวลัวว่าพลางก็วิ่งเหยาออกนำหน้าเราไปที่ลานเหนือท่าน้ำนั้นซึ่งพวกลูกแพยังกำลังหลับกันอยู่ข้างกองไฟที่มอดมีแต่ควันลอยกลุ่นอยู่ใต้ร้านย่างเนื้อกวางซึ่งกระจุยกระจาย ดูนายซองปาร้องยักษ์ขี้ขโมยรอบบริเวณลาน เกลื่อนกลาดไปด้วยเนื้อกวางย่างเหล่านั้นบางก้อนมีรอยถูกถึงแล้วก็โยนทิ้งบางก้อนก็ยังไม่ได้มีการแตะต้องกองหมูวิ่งกระย่องกระแย่งเข้าไปที่ร้านอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วอุทานออกมาว่าเอ็งเห็นนี่แล้วหรือซองปาพรานใหญ่เมืองทุนหันไปหาในบ้านผู้เฒ่าอย่างขัดใจข้ามีตาดีกว่าแกกองหมูแกบอกข้ารู้ว่าเนื้อย่างเกลือมันชอบกว่าเนื้อย่างไฟข้ารู้ด้วยว่ามันลากขากวางที่เหลืออีกข้างหนึ่งไปอย่างเสียดายที่แกจะอดแต่นายอิ่มใจมันได้ลิ้มรสเกลือที่มันไม่เคยกินอย่างไรเสียมันจะกลับมาใหม่ซองปาข้าพเจ้าร้องหมายความว่าแกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาที่มนุษย์หิมพานต์คู่นั้นเข้ามาที่นี่หรือเนื้อย่างร้านนี้และกินเนื้อใส่เกลือร้านนั้นตลอดจนกระทั่งมันจากไปนายพรานใหญ่ชาวลัวพยักหน้าซองปาเป็นคนฉลาดไม่มีสัตว์หรือคนจะเข้ามาถึงนายได้โดยซองปาไม่รู้ซองปากับอีอ้วยืนดูมันอยู่หลังกอไผ่นั้นตลอดเวลาคราวนี้ซองปารู้แน่ว่าตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียแต่ไม่เห็นทำอะไรกันมันเดินเบาเหลือเกินแต่ซองปาก็ได้ยิน กลิ่นอีอ้วแรงเหลือเกินแต่ซองปาก็ได้กลิ่นมัน ซองปายืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือปืนแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะจำคำนายได้ว่าต้องการยักษ์เป็นมากกว่ายักษ์ตายซองปาเป็นคนเก่งทายไว้ผิดเมื่อไรจำที่ซองปาบอกได้ไหมนายว่ามันจะไปไหนไม่รอดรออีกวันสองวันซองปาจะหาวิธีจับมันเป็นๆมาให้นายดูเล่นลุกขึ้นไอ้พวกเดนตายแกหันไปใช้เท้าเขี่ยพวกลูกแพรซึ่งได้ยินเสียงเราก็พลิกตัวขยี้ตางัวเงียอยู่ถ้ามันเป็นยักษ์กินคนป่านนี้พวกเอ็งปนหมดแล้ว จนกระทั่งถึงขณะนั้นเราข้าพเจ้าร้อยเอกเรืองตาเกิลไม่ได้คาดหมายเลยว่าจะได้พบเหตุการณ์เช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนกับความฝันและอย่างความฝันความมหัศจรรย์ของมันทำให้เราพูดไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ออกอยู่เป็นครู่จนกระทั่งได้สำนึกว่ามันเป็นความจริงและทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างที่สายตาเราเห็น ความคิดจึงเริ่มทำงาน มนุษย์หิมพานต์คู่นั้นได้มาที่นี่นั่นเป็นความจริงที่ปรากฏอยู่อย่างปราศจากข้อสงสัยนอกจากกลิ่นที่ข้าพเจ้าได้รับนอกจากเสียงที่ตาเกิลบอกและนอกจากประจักษ์พยานที่ร้านย่างและตากเนื้อเหล่านั้นจะแสดงแล้ว รอยเท้าที่เราพบในบริเวณลานและต่อมาอีกติดตามกันไปถึงเชิงเขาห่างแคมป์ออกไปราวกิโลเมตรเศษยืนยันทุกอย่างว่าเป็นมันแน่ เพียงแต่หาเหตุผลไม่ได้เท่านั้นว่าอะไรทำให้มันคลายความหวาดกลัว กล้าเข้ามาถึงที่นี่และอะไรเป็นเหตุให้มันมากินเนื้อกวางที่ลูกแพะย่างและตากไว้แทนเนื้อที่จะตายด้วยมือฝีมือของมันเอง ข้อนั้นบางทีจะเป็นความจริงของซองป่าเพราะพรานใหญ่และชาวป่าผู้เข้าใจอุปนิสัยของสัตว์และมนุษย์ดีกว่าเรา และบางทีความจัดเจนทั้งหลายแหล่ที่แล้วมาของข้าพเจ้าร้อยเอกเรืองกับตาเกิลจะใช้ไม่ได้อย่างไรก็ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นของใหม่มันทำลายข่าวลือและเสียงเล่าทั้งหลาย ทั้งเราได้ฟังมาแล้วจากบุคคลและตำบลต่างๆกัน ในความดุร้ายของมนุษย์หิมพานต์คู่นั้น มันบอกให้เรารู้ด้วยว่า อย่างสัตว์ป่าหรือกึ่งสัตว์กึ่งคนก็ตามความไม่เดียงสาความปรารถนาและความสนใจของมันย่อมจะเป็นไปตามสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกอย่างและครั้งนี้ที่มันได้ลิ้มรสของเกลือซึ่งมันไม่เคยลิ้มนอกจากรสของโป่งอย่างสัตว์ทั่วไปแล้วข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่ามันจะกลับมาอีกอย่างซองป่าเชื่อเพียงแต่บอกไม่ถูกเท่านั้นว่าจะเป็นเมื่อไหร่ด้วยเหตุนี้เองเมื่อเรากลับมาถึงแคมป์ในตอนสายเห็นพวกลูกแพะกำลังรื้อแคมป์เก็บข้าวของวุ่นวายอยู่จึงถามกองมูด้วยความประหลาดใจว่าใครเป็นผู้สั่งคนพวกนั้นกองมูเองนายชายชราตอบหน้าตายกองมูรู้ใจนายว่ายักษ์ตามมาที่นี่นายต้องการย้ายไปที่อื่น ข้าพเจ้าชักพื้นเสียจนจะออกปากดุออกไป ก็พอดีซองปาซึ่งคงจะเข้าใจความรู้สึกของจากสีหน้าข้าพเจ้าได้สอดขึ้นด้วยเสียงหัวเราะว่า <laughs> กองมูไม่รู้อะไร แต่แกเจตนาดีนาย นอกจากนั้นเราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ต่อไปพวกลูกแพมันคงไม่เป็นอันหลับอันนอนกันแน่เลยไปจอดที่ชายหาดคุ้ง ข้างหน้าดีกว่า ซองปาอยากจะทดลองอีกสักครั้งว่าความเชื่อของซองปาถูกหรือผิด ในเรื่องอะไรข้าพเจ้าสงสัยความสนใจของมัน และรสเกลือของเราถ้าถูกมันก็คงตามไปผิดนายกะซองปาตาเกิ้ลก็กลับมาเริ่มกันที่ป่าใหม่ ตาเกิ้ลได้ฟังก็พยักหน้าจริงของซองปานายมีไอ้พวกนั้นอยู่ด้วยจะทำลายพิธีของเราเปล่าๆยักษ์ขืนเข้ามาอีกหนเดียวคงขาดใจตายไปตามๆกันข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองไม่ขัดข้องในข้อนั้น เราย้ายแคมป์ลงแพต่อไปตามลำน้ำอันเย็นเฉียบจนถึงคุ้งข้างหน้าภายหลังที่ตั้งแคมป์ใหม่ลงบนหาดทรายสูง และสะอาดแห่งหนึ่ง ซึ่งลาดขึ้นไปถึงตลิ่ง อันติดต่อกับเนินเขาและปกคลุมไปด้วยป่าทึบเหยียดยาวเข้าไปภายในแล้วสองปากับตาเกิ้ลก็คว้าปืนพาลูกหาบ 3-4 คนเข้าป่าไป ไม่ถึงชั่วโมงต่อมาก็ได้ยินเสียงปืนแล้ว4 คนก็ช่วยกันหามกวางลงมาตลอดบ่ายวันนั้น ซองปาพยายามสำรวจด่านทั้งปวงที่จะลงมาสู่หาดทรายที่เราตั้งแคมป์อยู่และตั้งร้านตากเนื้อกวางที่แล่ใส่เกลือเอาไว้ 3-4 แห่งโดยระยะต่างๆกันครั้นตกเย็นหุงหาอาหารรับประทานกันแล้วเสร็จก็ให้กองหมูพาพวกลูกแพข้ามไปนอนฝั่งตรงกันข้ามถ้าเป็นไปตามซองปาคิดและยักษ์มาอีกครั้งเราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกมันแกบอกพลางก็ยิงฟันขาวชอบใจ แต่เองแน่ใจหรือซองปาว่ามันจะมาตะเกิ้ลเงยหน้าขึ้นมองดูบริเวณโดยรอบอย่างสงสัย ข้าไม่ได้บอกว่าข้าแน่ใจตาเกิ้ลซองปาตอบ ข้าบอกนายว่าข้าขอทดลองดูอีกครั้งเท่านั้น ว่าข้าถูกหรือผิดถ้าถูกภายใน7 วันข้าจะจับยักษ์เป็นๆมาให้นายดูเล่นเป็นขวัญตา